สวัสดีครับอยู่ในช่วงตำแหลกรูตุ๊ดฉีกนะครับ วันนี้เราจะพามาทำเมนูผัดกะเพรากันนะลองไปดูกันเลยครับน่าจะอร่อยน่าดู อันดับแรกหมูสับใส่ลงไปครับ แล้วคนครับ โอ้โหติดกระทะครับ คนครับ เดี๋ยวคำหยาบเอ้าลืมใส่น้ำมัน หลังจากนั้นทำหมูให้สุก หลังจากนั้นใส่กระเทียม หลังจากนั้นใส่ อะไรวะ หลังจากนั้นใส่ผงชูรส โอ้โหไม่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  โอ้พี่แบบ ต้องใส่สไตล์ผมนะ ฮะคนใส่ผงชูรสเลยเหรอหลังจากนั้นใส่น้ำปลา เค็มเกิน ตวงลงตวงครับร้อยห้าสิบมิลลิลิตร โอ้โหน่าจะเค็มน่าดูครับ น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอย กระชอกลงไป อ้าว ร้อน โอ้ no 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 เฮ้ยมันจะไหม้แล้ว
รถไฟครับรถไฟ
ขอครับน้ำมันหอยน้ำมันหอยหมดครับ
ออกแล้ว
ไม่ครับ หลังจากนั้นใส่น้ำตาล ใส่ลงไป แล้วก็มนุษย์
อะไรวะ
คน
ไปดับ
เดี๋ยวทำไม ไปดับไปดับมากพี่น้อง
ไปเปล่า
โอ้ต้องพูดหน่อยครับไม่เงียบเป็นใบเลยครับ ใบพอ ใบกระเพราลงไปครับ ใส่พริกหมูใหม่มาเลย น่าจะไม่อร่อยนะมันจะลง
ไปแล้ว
กดในพริกให้มันเผ็ดๆเข้ากันครับ โอ้มีผู้ช่วยครับ เหลือน้ำเปล่าครับ รอรอรอผู้ช่วยครับ รอลูกน้อง หน้าแดงเลยนะครับทุกคน Amazing ส้มตำรอดูกันนะครับ นะครับ ทุกคนมาดูช็อตเด็ดที่ผมเคยทำตอนที่ผมเป็นเชฟที่อิตาลี
สูงสูงดิสูงสูง
ไม่ถือถือถือช่วยถือหน่อยครับ หลังจากนั้นเทใส่จาน
ตูนกระทะ
น่าอร่อยนะเนี่ย หลังจากนั้นชิม พริกครับพริกไม่เอาพริก อืมอร่อย เฮ้ยอร่อย อืม
อร่อย
อร่อยครับ ให้กล้องลองกินไหมครับ
เอาเลยครับ
พอแล้วครับผมอิ่มครับ อร่อยจริงครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ไปครับแค่นี้ครับ